อีกหนึ่งคน ตอนนี้สั้นเลยนี่สั้นสุดแล้วฮะ เราไม่ได้เรียกเตี้ยนะครับเราเรียกสั้นนะครับ เชิญครับ ดู balance กันมากนะฮะทีมนี้ อ่ะซี่สีนกหวีดเช่นเคย
เหมือนเดิมกติกา แขนห้ามหลุดนะคะแขนห้ามหลุด
เก็บตัว1 2ไปแล้วครับโอ้โหอย่าจะ เตรียมตัว เอาตัวเองพอตัวเองพอไม่ต้องไปช่วย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ยังไปครับ โอ้โหไวมาก ไวมาก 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 แล้วก็ โอ้โห25 วินะฮะ